โอ้โหเหลือกูกับใครวะเนี่ย สองคนสามเครื่องมัน เอา <laughs> มึงกับกูเอาไง ให้กูปั่นเถอะไอ้ห่า มึงดูคนดิมึงดูคนดิ ให้กูปั่นเถอะ กูขอละถือว่ากูขอละ อย่าโอเค มานี่มานี่ เดินตามกูดีนักใช่ไหมมึงโดนกู1,000น่ะ นี่ไงล่ะ โกรธไหมล่ะโกรธกูไหมโกรธกูยัง โกรธไหม เฮ้ยเครื่องปั่นไฟไปไหนหมดวะ โอ้โหไม่ช่ำเลยว่ะหล่นว่ะ <laughs> ฝึกไว้ฝึกไว้ฝึกไปฝึกไป ถือซะว่าวอร์ม โอ้ยไม่ช่ำเลยอ่ะหล่นอีกแล้วอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ สองรอบโอ้โหเอ้ย เอาหน่อยดิวะเอาแบบบิงมาหน้าระเบียงจากบันไดอ่ะต้องทำได้ดิวะ เสียงอะไรวู้ แม่งโคตรแรงอ่ะ วู้ มันไม่เอาเลยว่ะ เนี่ย ทำได้นี่ว่าเอาจริงก็ทำได้นี่ว่า เอาดิเอาดิ อีกรอบดิอีกรอบดิ อย่างงานอย่างงาน อย่างงานแหละอย่างงานแหละไปตรงบันไดดิ ไอ้ต้องฝึกตรงบันได จะดึงละเอ้ย ไม่เอาไม่เอา โอ้โห โคตรเค็ม ดูดิ อะไรออกมาจากใต้กระโปรงมันนะอะไร สลิดไง เนี่ยหล่นอีกแล้วโอ้โหถ้าเป็นตรงบันไดหล่อนจะพลาด ผมจะบอกเลย สวัสดีครับ หล่นอีกแล้วโอ้โหต้องให้สอนไหม กดประมาณ2 วิพอ <laughs> หล่นแล้วหล่นอีกอะดูดิ เอ้ยเอ้ยได้แล้วเว้ยเอออีกรอบนี้ไปกูจะดูไป ตึ้งตึ้ง ขอดูอีกรอบดิ ไปฝึก
อวสานคะน้าปลาเค็มมื้อบ่ายของเค้ามูคี
ว้าง้อ ได้แล้วเว้ยเป็นไง ขอบคุณยูครับเชียร์มา10 วิมันทำได้แล้วเว้ยโหแม่งสดๆเลยว่ะ ตามอาจารย์มา ตามอาจารย์มา เดี๋ยวอาจารย์จะสอนให้ เอา <laughs> ปั่นอะไรของเขาวะ ตู้ปั่นไฟอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหแม่งเอ้ย มันทำจนได้อ่ะผมว่าถ้ามันเจอสนามนี้กับคนที่ปั่นไฟอยู่ตรงระเบียงนี่เสร็จ บิงโกแน่นอน <laughs> อย่าทะลึ่งดึงหลังนะไม่เอานะ นี่ไง อะไร เล่นพี่เลนอะไรนี่ เอาเฮ้ย อ้าว เฮ้ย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  เอา ไอ้ห่า โอ๊ย อะไรอ่ะกูสอนมึงนะมึง โอ้โหนี่มันศิษย์ล้างครูนี่หว่าเฮ้ย ไอ้ห่าลืมบุญคุณกูโอ๊ยเฮ้ยช่วยกูด้วยไอ้เฟิร์ส เฮ้ยอะไรเนี่ย กูสอนมึงกูเป็นคนสอนกูอาจารย์มึงเฮ้อมันได้ความรู้แล้วมันฆ่าอาจารย์ทิ้ง โอ้ยช่วยกูด้วย แล้วเพื่อนฝูง ไอ้ห่าเอ้ย นี่ไง โอ้ ขอบคุณแพทครับผม สำหรับการกด re-subscribe นะครับผม3 เดือนแล้วเหรอ ไม่ต้องแล้วมึงอ่ะกูไม่เล่นกับมึงแล้วไปเลย มึงเป็นลูกศิษย์ที่ไม่เอาอ่าวอ่ะ จะมาฆ่าอาจารย์ได้ไงวะ มึงเป็นลูกศิษย์ที่ใช้ไม่ได้นะ ไปไหนก็ไปซะ ข้านับจากบัดนี้จงฟังคำข้าไว้ข้าขอในประเทศเจ้า ออกจากดินแดนแห่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ดินแดนแห่งพรหมจรรย์ เองจงเก็บความเค็มไว้ให้หนุ่ม <laughs> หนุ่มชายโสด ครับรักเหมือนกันนะขอบคุณมากนะที่กด resubscribe กันนะครับ Welcome back dude ผมโดนแขวนทีนึงผมตายอ่ะ โอ้ยฟันกูอีกแล้วเฮ้ย อย่าทำแบบนี้ ข้าให้โอกาสเจ้าอีกครั้งในการแก้ตัว หากเจ้ายังดื้อดึงที่จะฆ่าข้าแล้วก็ ดาบนั้นจะคืนสนอง มึงมาดิลองวิชาดิ ตรงนี้ไงที่ที่เราฝึกวิชากัน หน้ากูสั่นเลย เราฝึกวิชากันตรงนี้ไง กูฝึกวิชากับมึงตรงนี้ ฝึกไว้ฝึกไว้ฝึกไปฝึกไป ถือซะว่าวอร์ม โอ้ยไม่ช่ำเลยอ่ะหล่นอีกแล้วอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ อย่างงานอย่างงาน ลองวิชาดิ ตรงนี้ไงที่ที่เราฝึกวิชากัน หน้ากูสั่นเลย